ฝึกแถวสภ.ราษีไศล
เท้าสูง แล้วศอกออก กดศอกออก กดศอกนิดนึงกดศอกนิดนึง
ก็แง่แบบ
ดีส้นขึ้นดีส้นขึ้น
เลย
จับเลยขาได้ เร่ง เร่ง ขวามาขวามา
หนาว
เรื่องรายงาน
ทีนี้การรายงานตัวเนี่ยให้ช้าๆชัดๆไม่ต้องรีบ ที่รายงานตัวกันส่วนมากเนี่ยรีบแบบ
และก็ไม่ต้องตกใจ
ทีนี้ผู้กำกับให้ซ้อมไว้เพราะว่าโรงพักเราเนี่ยรายงานตัวมันก็ยังไม่ดีที่แกพูดที่เมื่อวานนะ วันนี้ให้ซ้อม
คือสิ่งสำคัญไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจรับรองว่าไม่
ครับ ไอ้ ที่เหลือที่ป่วยไอ้ที่ได้ยินนี่ รายงานตัวห่างจากผู้บังคับบัญชากี่ก้าว
9
3 ก้าวใช่ไหม หาที่ยืน ตรงไหนได้ อันนี้เราอย่างนี้เนี่ยให้ยืนตรงนี้
ผม ร้อยตำรวจตรีคงเดชวรรณเชษฐ์
ไกลไปไกลไป ไกลไปหรือเปล่าพี่ไกลไปทำไม
อ้าว
ผม ร้อยตำรวจตรีคงเดชวรรณเชษฐ์ตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรราษีไศลปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรบริการตั้งแต่เวลา 08.00 น. ถึงเวลา 16.00 น. ขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เดี๋ยว
คือถ้าอยู่ข้างบนนี่ธงไม่ได้วิ่งหรอมั้งครับ
การรายงานตัวเสร็จเนี่ย ไม่ใช่การรายงานตัวเสร็จเนี่ยพอลงเนี่ย กับหลังหันเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมเท้าไปเลยนะ
เท้าไปเลยครับเท้าไปเลย ใช่
ไม่ได้ชิดนะ
ครับเท้าไปเลย
นี่เห็นไหมละเอียดหน่อยเอาใหม่ค่อย
ครับ เท้าไปเลย แล้ว
เท้าไปเลยไม่ต้องชิด
เข้ามา หมุนง่าย พอเสร็จ
ตัวเสีย
อ่า
แน่นเอาไปเลยครับ
เอาไปเอาคนต่อไปมา วิ่งได้วิ่งวิ่งได้วิ่ง
ผมดาบตำรวจบัญชาปังการสกุล ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปฏิบัติหน้าที่สถานีตำรวจไผ่ขออนุญาต
เอาไม่เป็นไรว่าไปเลย
อันนี้ อันนี้เอาไอ้ งานนี้
เป็น ตำแหน่งอะไรก็ได้ที่หน้าพลพิษอ่ะ
เอาโอเค ผมดาบตำรวจบัญชาปังการสกุลตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปฏิบัติหน้าที่ ยามสถานีแต่เวลา 08.00 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ขณะปฏิบัติที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผมร้อยตำรวจตรีชาญยุทธสมุทรล่า รองสารวัตรจราจรสภ.ราษีไศลปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ 08.00 น. ถึง 16.00 น. ขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ไป
ไปเป็นครูเลยเอา
ผม ร้อยตำรวจตรีระเบียบวงศ์สุรินทร์ ตำแหน่ง รองสารวัตรปกครองป้องกันสถานีตำรวจภูธรอำเภอราษีไศล ปฏิบัติหน้าที่ ร้อยเวรบริการ ตั้งแต่เวลา 08.00 น. ถึงเวลา 16.00 น. ขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เนี่ยดีมากเลยรายงานช้าๆแบบเนี้ย นี่แหละมันเสียตอนนี้แหละเอามาอีกทีดิ เนี่ยพยอหน่อยไม่ได้เลย
กับหลังหันนั่นแหละ
เอามือลงก่อนดิมือลงก่อน
ดูทุกคน
ว่ามันกลับยังไงวะเนี่ย